ศูนย์ สาม สอง สาม สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ฟังรายการดีมีสาระกับรายการนานาสาระกับผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี
เมืองราชบุรีสวยงามใสน้ำวับวามยามอาทิตย์ฉาย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการนานาสาระกับผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะคะ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังสามารถติดตามนะคะ รับฟังได้ทางวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม กิโลเฮิรตซ์นะคะ กับพวกเรานะคะ ทีมงานสวทราชบุรีนะคะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถติดตามรับชมภาพไปพร้อมๆกันนะคะ ผ่านทางเพจ Facebook สวทราชบุรี เพจโควิด สิบเก้า จังหวัดราชบุรี และเพจเที่ยวราชบุรีค่ะ เพื่อที่จะเป็นการขยายข้อมูลข่าวสารให้ครอบคลุมนะคะ ถึงพี่น้องประชาชนทั้งในจังหวัดราชบุรีรวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงด้วยค่ะ วันนี้รายการของเราแบ่งออกเป็นสองช่วงเช่นเคยค่ะ ช่วงแรกเราจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้สิทธิ์เพื่อขอคุ้มครองสวัสดิภาพตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวนะคะ รวมไปถึงพระราชบัญญัติศาลเยาวชนและครอบครัวและวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัวด้วยนะคะ ก็ในเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวตอนนี้ถือได้ว่าเป็นเรื่องสำคัญที่เราพบเจอแล้วก็เห็นเป็นข่าวคราวเยอะเลยทีเดียวนะคะ ส่วนช่วงที่สองค่ะจะมาคุยกันถึงเรื่องของการจัดงานท่องเที่ยวราชบุรีของดีเมืองโอ่งและงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะมีขึ้นนะคะในวันเสาร์นี้แล้วนะคะ รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันค่ะ ช่วงแรกเราอยู่กับคุณมาริสาพดุงพจน์ค่ะ ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อีกหนึ่งท่านค่ะ พันตำรวจโทวัชรัตน์เฉลิมสุขสันต์ผู้อำนวยการสำนักงานยุติธรรมจังหวัดราชบุรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะ วันนี้ คิดว่าหลายๆท่านที่เปิดฟังวิทยุนะคะ หรือว่าเปิดรับชมผ่านทางเพจ Facebook นะคะ เอ่อ ตาม เอ่อ คลื่นนะคะ แล้วก็ตามเพจนะคะที่เราได้แชร์ไปเป็นประโยชน์อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าจะเป็นเรื่องของความรุนแรงที่ตอนนี้อย่างที่บอกนะคะ เราเห็นเป็นข่าวเนี่ย ทุกวันเลย แล้วก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวนะคะ ช่วงแรกเราจะคุยกับทางด้านของท่าน ผู้อำนวยการสำนักงานยุติธรรมกันก่อนนะคะ ถึงเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวค่ะท่านคะ ตอนนี้อย่างที่เราเห็นนะคะ หน่วยงานภาครัฐก็คือสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ รองรับพี่น้องประชาชนนะคะ ที่มีความทุกข์ยากแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนตรงนี้ สามารถมาแจ้งเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือในการดำเนินการส่วนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับในส่วนของสถานการณ์ความรุนแรงในครอบครัวจังหวัดราชบุรีนะครับก็ก็มีจำนวนมากพอสมควรนะครับก็อยู่ในอันดับต้นๆของประเทศนะครับ ซึ่งก็จะมีหลายหน่วยงานนะครับในการที่จะให้ความช่วยเหลือซึ่งผู้ที่ ได้รับความรุนแรงจากคนในครอบครัวนะครับก็สามารถที่จะ มาขอความช่วยเหลือจากหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นสำนักงานยุติธรรมจังหวัดราชบุรีหรืออาจจะเป็นสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รวมทั้งหน่วยงานอื่นๆที่ มีหน้าที่ในการช่วยเหลือประชาชนในเรื่องของการคุ้มครองสวัสดิภาพหรือการช่วยเหลือประชาชนในเรื่องของ การกระทำความรุนแรงต่างๆนะครับตอนนี้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบหรือว่าได้รับ การกระทำความรุนแรงด้วยบุคคลในครอบครัวเนี่ยครับก็จะมี สิทธิ์ที่จะได้รับการคุ้มครองนะครับก็คือส่วนหนึ่งส่วนแรกก็คือตัวผู้ถูกกระทำความความรุนแรงเองเนี่ยสามารถที่จะเดินเข้ามาแจ้งเรื่องอาจจะ อาอาจจะยังไม่สามารถ ไม่ยังไม่อยากจะแจ้งความก็อาจจะมีการมาแจ้งเรื่องเพื่อขอความช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนก็ได้นะครับซึ่ง
ขอรับ ค่ะ
ในการให้ความช่วยเหลือประชาชนในเรื่องของการ ความรุนแรงในครอบครัวมันก็จะแบ่งออกเป็นสอง สองส่วนด้วยกันก็คือ ถ้าบุคคลถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัว ก็อาจจะมี การขอคุ้มครองสวัสดิภาพอันนี้ก็จะเป็นการคุ้มครองตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวนะครับอีกส่วนหนึ่งคือถ้าเป็นเด็กเด็กอาจจะถูกปฏิบัติโดยที่ไม่ชอบก็จะมีพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กเข้ามาช่วยนะครับซึ่ง บุคคลทั้งสองกลุ่มนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะมาขอความช่วยเหลือแต่นี้เมื่อ ผู้ถูกกระทำความรุนแรงเนี่ยเดินเข้ามาหรืออาจจะมีประชาชนพลเมืองดีก็ได้นะครับช่วยแจ้งข้อมูลมานะครับเจ้าหน้าที่เราก็จะต้อง ลงไปพบหรือว่า ไปติดต่อนะครับเพื่อพูดคุยกับผู้ถูกกระทำความรุนแรงนะครับว่าว่าอาจจะช่วยเหลืออะไรได้ในเบื้องต้นเราอาจจะแบ่งมาตรการในการให้ความช่วยเหลือได้ออกเป็นประมาณสามมาตรการนะครับมาตรการแรกก็จะเป็นการให้ความช่วยเหลือที่เป็นการเบื้องต้นนะครับเป็นการคุ้มครองเบื้องต้นนะครับในมาตรการถัดมาก็จะมีการช่วยเหลือคุ้มครองเป็นมาตรการชั่วคราวในระหว่างดำเนินคดีนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นมาตรการในเรื่องของการกำหนดมาตรการในการปรับพฤติกรรมของผู้กระทำความรุนแรงในครอบครัวนะครับทีนี้ในส่วนของมาตรการคุ้มครองเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็อาจจะมีการ แจ้งสิทธิ์นะอาจจะมีการแจ้งสิทธิ์ให้กับผู้ถูกกระทำความรุนแรงได้ทราบว่าจะมี สิทธิ์อะไรได้บ้างหลังจากนั้นเราก็อาจจะมีการช่วยเหลือเบื้องต้นก็คือดูว่าถ้าเกิดผู้ถูกกระทำความรุนแรงเนี่ยได้รับบาดเจ็บอาจจะต้องมีการส่งเข้าไปรักษาพยาบาลหรืออาจจะต้องมีการส่งไปตรวจร่างกายนะครับหรืออาจจะ ประสานส่งต่อนะครับกับ อาจจะเป็นนักจิตวิทยา
ค่ะ
นะครับนักสังคมสงเคราะห์นะครับหรืออาจจะเป็น เจ้าหน้าที่ที่ที่เกี่ยวข้องนะครับในการเข้ามาพูดคุยช่วยเหลืออาจจะเบื้องต้นอาจจะเป็นการหนึ่งให้คำปรึกษาให้คำแนะนำหรือว่าอาจจะเป็นช่องทางในการพูดคุยให้ผู้กระทำความรุนแรงได้ผ่อนคลายหรือว่าได้ระบายข้อขัดข้องใจออกมานะครับแล้วก็อาจจะมีการพูดคุยร่วมกันในการแก้ปัญหานะครับว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไรจะแจ้งความหรือจะไม่แจ้งความนี่ก็จะเป็นสิทธิ์ที่ผู้ถูกกระทำความรุนแรงอาจจะต้องตัดสินใจนะครับแต่นี้ถ้าเกิดว่ามีการแจ้งความเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ ก็จะมีเข้าสู่กระบวนการนะครับตอนนี้ ผู้ถูกกระทำความรุนแรงก็จะ อยู่ในฐานะเป็นผู้เสียหายนะครับก็จะมีสิทธิ์อีกส่วนหนึ่งก็คืออาจจะมีสิทธิ์ได้รับค่าตอบแทนผู้เสียหายในคดีอาญานะครับส่วนหนึ่งซึ่งพนักงานสอบสวนหรือตำรวจก็จะแจ้งสิทธิ์และสำนักงานยุติธรรมจังหวัดราชบุรีก็จะเป็น
ค่ะ
เป็นคนดำเนินการรวบรวมข้อมูลแล้วก็พิจารณานะครับแล้วก็จ่ายค่าเยียวยาให้นะครับแต่นี้ในส่วนของ การคุ้มครองชั่วคราวนะครับในระหว่างดำเนินคดีนะครับ ถ้าเกิดว่าผู้ถูกกระทำความรุนแรงเนี่ยมีความรู้สึกว่าจะไม่ปลอดภัยนะครับอาอาจจะยังถูกรุกรานหรือว่ากลัวที่จะถูกกระทำความรุนแรงซ้ำอีกนะครับก็สามารถที่จะขอ ขอคุ้มครองสวัสดิภาพได้นะครับซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ตัวพนักงานเจ้าหน้าที่เองก็อาจจะมีการออก คำสั่งคุ้มครองสวัสดิภาพเบื้องต้นก่อนเท่าที่จำเป็นนะครับเท่าที่เหมาะสมเพื่อที่จะให้สถานการณ์หรือความรุนแรงเนี่ยมันผ่อนคลายลงหรือบรรเบาลงอาจจะมีการกำหนดมาตรการที่ ที่อาจจะช่วยเหลือนะครับผู้ถูกกระทำความรุนแรงนะครับ ในการเข้าไป ตรวจร่างกายหรือเข้าไป ได้รับความช่วยเหลือได้รับการบรรเทาทุกข์บางอย่างนะครับในส่วนตัวของผู้กระทำความรุนแรงเองก็อาจจะมีการ ห้ามคืออย่าให้อย่าให้เกิดเหตุอีกหรือว่าอาจจะห้ามไม่ให้เข้าไปใกล้บุคคลในครอบครัวหรือเข้าไปในพื้นที่
ค่ะ
ที่อาจจะทำให้เกิดความรุนแรงขึ้นอีกนะแล้วหลังจากนั้นพนักงานเจ้าหน้าที่ก็จะต้อง นำ ข้อ เรื่องของมาตรการในการคุ้มครองสวัสดิภาพเนี่ยเข้าไปเสนอศาลภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง
ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นอำนาจในการพิจารณาของศาลว่าศาลจะเห็นด้วยกับมาตรการนี้ไหมศาลอาจจะมีการปรับแก้ไขเพิ่มเติมหรืออาจจะสั่งเพิกถอนไปอันนี้ก็จะอยู่ใน อำนาจดุลพินิจของศาลที่จะให้ความช่วยเหลือต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นที่ที่จะเรียนให้ทราบครับ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นหน่วยงานภาครัฐนะคะที่
ค่ะ ค่ะ
รับเรื่องจากพี่น้องประชาชนเป็นลำดับแรกก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการต่างๆ
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นไปสู่กระบวนการทางศาล
ค่ะคือ
ค่ะ
พรบความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยมีโทษทางอาญาด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
คือในกรณีที่ผู้ถูกกล่าวหาประสงค์จะดำเนินคดีเนี่ยต้องดำเนินคดีภายในสามเดือนนะคะ
ครับ
นับแต่วันที่ที่เข้าไปแจ้งความร้องทุกข์แต่ว่าถ้าไม่แจ้งความร้องทุกข์ภายในสามเดือนเนี่ย
ต้องไปแจ้งความร้องทุกข์ภายในสามเดือน
คือไม่ประสงค์ที่จะดำเนินคดีกับ ผู้กระทำความผิดเนี่ย ก็อาจจะมาใช้วิธีการขอคุ้มครองสวัสดิภาพที่ศาลได้นะคะ เพราะเรื่องความรุนแรงในครอบครัวเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของคนในครอบครัว เช่นสามีภรรยา
ค่ะ
บิดามารดา
ค่ะ
แม้แต่ลูกเลี้ยง แล้วก็สามีภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส ต่อไปก็มีคู่สมรสด้วยถ้าคู่สมรสก็คือถ้าเป็นคู่สมรสชายหรือหญิงเนี่ยถ้าเป็นครอบครัวแล้วเนี่ยก็ก็มายื่นคำร้องขอคุ้มครองสวัสดิภาพได้
ค่ะ
ครับ
เมื่อถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัว
ค่ะ
แต่อันนี้ไม่ทั้งนี้ไม่รวมถึงเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างนายจ้างลูกจ้างนะคะถ้านายจ้างไปกระทำความผิดต่อลูกจ้างอาจจะต้องไปดำเนินคดีอาญาอันนั้นก็เป็นเรื่อง
ครับ
อืม
อีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ค่ะ
คือมีคำที่กล่าวว่าเนี่ยผู้หญิงเนี่ยจะได้รับการรับฟังก็ต่อเมื่อพวกเธอจากไปแล้วเท่านั้น อันนี้เป็นคำที่หัวหน้า
อืม สะเทือนใจ
เห็นใน Facebook คือพอดีมีเคสของดาราเกาหลีนะคะ
ค่ะ
ก็คือตอนในระหว่างที่เขายังเป็นเด็กหรือในระหว่างที่กระทำความผิดเนี่ยเขาไม่มีใครสนใจมองแต่โซเชียลเนี่ยโจมตีเขานะคะว่าไม่ให้โอกาสเขาจนท้ายที่สุดเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ ใช้วิธีคือจากโลกนี้ไปนะคะเพื่อเป็นการ เรียกร้องสิทธิของตัวเองนะคะแล้วก็ว่า
อืม ค่ะ
ก็มีอีกคำหนึ่งที่สะท้อนจากประเด็นนี้ก็คือว่าเมื่อผู้หญิงพูดและขอความช่วยเหลือพวกเขาก็เงียบไป แต่เมื่อพวกเธอ จากหายไปโลกก็จะรับฟังและปกป้องพวกเธอทันที
อืม
ก็จะเห็นสังเกตได้ว่าพอมีเกิดเกิดเหตุการณ์ที่มีความตายเกิดขึ้นทุกคนก็จะเริ่มกลับมาคิดแล้วว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ได้รับการคุ้มครองเพราะฉะนั้นในเรื่องความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่ที่ที่สำคัญมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องในครอบครัวที่คนส่วนใหญ่มักจะไม่ให้ความสนใจเพราะเหมือนกับเราคิดว่าเรื่องสามีภรรยาทะเลาะกันก็เป็นเรื่อง
ค่ะ
เรื่องลิ้นกับฟัน
ค่ะ
แล้วเราจะเห็นได้ว่าความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยตอนนี้มันเริ่มรุนแรงถึงขนาดที่จบไปสู่ความตาย
ค่ะ
การกระทำความผิดระหว่างคนในครอบครัว ผู้ปกครองเนี่ยค่ะกระทำละเมิดทางเพศต่อบุตรผู้เยาว์นะคะพ่อ
ครับ
กระทำอนาจารกับลูกข่มขืนพ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงคือทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากในครอบครัว
ค่ะ
เพราะว่าสังคมเราเนี่ยมันเป็นสังคมที่มีปัญหาหลากหลายรุมเร้านะปัญหาเบื้องต้นเนี่ยก็เรื่องยาเสพติดนะคะยาเสพติดมันทำให้ทำลายสังคมทุกอย่างนะคะแล้วก็ทำให้ขาดสติด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยเรามักจะเห็นว่ามาขึ้นสู่ศาลน้อยกว่าความเป็นจริงความเป็นจริงมีเรื่องแบบนี้มากมายมหาศาลเลยแต่คนที่จะรู้ว่าตัวเองมีสิทธิ์อะไรเนี่ยไม่ค่อยรู้เพราะฉะนั้นเป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนรับรู้
ครับ
ค่ะ
ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องทนให้ถูกกระทำ เราถึงเราจะเป็นเพศที่อ่อนแอ เราเป็นเด็ก เราเป็นผู้หญิง หรือเราเป็นคนพิการคนชราภาพ ถ้าเราถูกคนในครอบครัวทำร้ายจิตใจไม่ว่าจะด้วยคำพูด ไม่ว่าจะด้วยการทำร้ายร่างกาย การกระทำละเมิดทางเพศเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะร้องขอให้รัฐที่มีความเข้มแข็ง มีเจ้าหน้าที่ที่มีบทบาทที่เกี่ยวข้องเข้าไปคุ้มครองสวัสดิภาพได้
ครับ
อันนี้หัวหน้าจะยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยนะคะที่ที่ศาลเรา
ค่ะ
อันนี้ต้องขออนุญาตเจ้าของเรื่อง แต่ก็คิดว่าคงไม่เป็นไร เพราะว่าเราไม่ได้เปิดเผยชื่อนามสกุลจริงนะคะ
ค่ะ
แต่เป็นยกตัวอย่างให้เห็นว่าผู้หญิงเนี่ยที่อยู่ด้วยกันกับสามีที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส สามีเป็นข้าราชการนะคะ แล้วก็ก็คือมีหน้าที่เป็นฝ่ายปกครองเนี่ยแหละค่ะ ไม่ขอเอ่ยว่าเป็นอะไร
ค่ะ
แต่ว่า ก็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 ใช้กำลังทำร้ายร่างกายผู้หญิง
อืม
เมื่อไม่ได้ดั่งใจนะคะ
ค่ะ
เลิกลากันไปแล้วก็ยังคุกคามสวัสดิภาพอยู่ตลอดเวลานะคะ
อา
คือไปประจานเขาบ้าง ไปด่าเขาตามที่สาธารณะต่างๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ เขาไปห้างไป คบกับคนใหม่เพื่อดูใจกันก็ก็ไปคุกคามไปด่าทอไป
อาละวาด อืม
ข่มขู่จนเขาไม่สามารถดำรงชีวิตได้เป็นปกติ
ค่ะ
เขาก็มายื่นคำร้องนะคะ ขอคุ้มครองสวัสดิภาพนะคะ ต่อศาลเยาวชนและครอบครัวศาลก็ไต่สวนนะคะ ก็เรียกทั้งสองฝ่ายมานะคะมาไต่สวน
ครับ
เราก็พบว่า ลักษณะของ ของ สามีอดีตสามีเนี่ยมีความผิดปกติทางด้านจิตใจนะ
ค่ะ
สมควรที่จะได้รับ การให้คำปรึกษา
ครับ
แต่ด้วยความที่ว่า
อืม
มันก็มีความยาก บางครั้งเนี่ยการที่จะเอาคนคนหนึ่งซึ่งมีตำแหน่งมีหน้าที่อะไรอย่างเนี้ย
อืม
แล้วจะบอกเขาว่าช่วยมา มาพบนักจิตอย่างเงี้ยมันยากมันไม่เหมือนกับบางทีชาวบ้านเองเนี่ยพูดง่ายกว่า
ค่ะ ค่ะ
นะคะกับคนที่มียศมีอำนาจมีหน้าที่เนี่ยพูดยากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องแบบนี้ผู้หญิงก็จะถูกทำร้าย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เกรงกลัวนะขนาดเรา คุ้มครองสวัสดิภาพมีการประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ยังเอาไม่อยู่เลยค่ะ
อืม
พอครบระยะเวลาที่ศาลสั่งคุ้มครองชั่วคราวหกเดือนเนี่ย เขาก็กลับไปราวีใหม่ ไปทำร้ายผู้หญิงใหม่
อืม
จนเราก็ต้องยื่นคำร้องเข้ามาคุ้มครองใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วเพื่อให้
ครับ
มีการคุ้มครองได้จริงนะคะเราไม่รู้ว่าเคสเนี้ย ต่อไปเนี่ยมันจะจบ ด้วยอะไร
ยังไง <chuckles>
เราไม่รู้ว่ามันจะจบด้วยอะไรด้วยหนึ่งต่างฝ่ายต่างเลิกลาไปหรือมันจะจบด้วย ด้วย
เหตุอะไรสักอย่างค่ะ
เหตุอะไรแต่มันจะดังขึ้นก็ต่อเมื่อ พวกเธอจากไปแล้วเท่านั้นหรือ
อืม
แต่ศาลไม่ยอมหรอกค่ะก็คือเรื่องนี้หัวหน้าศาลเนี่ย ติดตามตลอดอย่างใกล้ชิดเพราะถือว่าทุกเรื่องที่มาสู่ศาลเยาวชนและครอบครัวแล้วเป็นเรื่องที่เราต้องคุ้มครองเพราะมันเป็นเรื่องที่เขาต้องการความช่วยเหลืออย่าง
ค่ะ
ครับ
แท้จริงนะคะเราจะไม่ยอมให้ทุกสิ่งอ่ะมันเงียบหายไปเพราะเขาร้องแล้วไม่ได้รับความช่วยเหลือมันมีเคสนะคะที่เคยเคยเคยยื่นคำร้องแล้วเนี่ยคุ้มครองแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราอ่ะไม่สามารถที่จะใช้เครื่องมือบังคับได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยท้ายที่สุดมันจบลงด้วย
ค่ะ
ผู้หญิงเสียชีวิต
อืม
แล้วเราจะเห็นว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำไปซ้ำมา
ครับ
ค่ะ
เพราะในความรุนแรงในครอบครัวเนี่ย ทุกคนนะคะ ในครอบครัวเนี่ยที่ถูกกระทำเนี่ยสามารถยื่นคำร้องขอคุ้มครองสวัสดิภาพได้
ค่ะ
แม้แต่ว่ามันหมดอายุความตามตาม
ครับ
กฎหมายความรุนแรงในครอบครัวเช่นไม่ได้ดำเนินคดีภายในระยะเวลาสามเดือน
สาม สามเดือน
ก็มายื่นคำร้องขอคุ้มครองสวัสดิภาพ
ต่อ
ที่ศาล
ที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรีได้
อืม
ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรีก็จะไต่สวนนะคะแต่ในกรณีที่มีความเร่งด่วนอย่างต้องไต่สวนโดยฉุกเฉินเช่นตอนนี้อยู่หน้าบ้านเลยกำลังมาทำร้ายแล้วต้องการให้ศาลเนี่ยคุ้มครองเดี๋ยวนี้เราเปิดกว้างขึ้นก็เรามีช่องทางทางอิเล็กทรอนิกส์
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คือศาลจะมี ซี ออส นะคะเขาเรียกเป็นเป็นระบบรูปแบบการยื่นคำร้องสามารถคลิกเข้าไปในนั้นแล้วก็
ค่ะ กรอกได้เลย
กรอกข้อมูลเลยนะคะแล้วก็ถ้าเป็นฉุกเฉินก็สามารถไต่ผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้เลยนะคะแล้วศาลก็จะสั่งข้อมูลเนี่ยค่ะคุ้มครองชั่วคราวผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ไปยังเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองเจ้าพนักงานตำรวจเพื่อที่จะ
ค่ะ ค่ะ เข้าไปทันทีเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าในเชิงในเชิงการประสานงานเนี่ย
อืม
หัวหน้าศาลก็จะติดต่อในทางโทรศัพท์เพื่อที่จะให้มีการคุ้มครองอย่างฉับไวเช่นเขามาอยู่หน้าบ้านแล้วเนี่ยแล้ว
ครับ
ค่ะ
ทำยังไงออกไม่ได้ถืออาวุธปืนอยู่หน้าบ้านเราก็จะโทรประสานงานกับตำรวจ
ครับ
ในท้องที่ให้เร่งเข้าไปดำเนินการแล้วก็ไปแยกออกมาแล้วก็ทำทุกวิธีการให้เขาเกิดความมั่นคงและปลอดภัยแต่ในระยะยาวเนี่ยอาจจะต้องสั่งเป็นมาตรการในการคุ้มครองสวัสดิภาพเช่นห้ามเข้าใกล้ในระยะห้าร้อยเมตรห้ามเข้าไปในเคหสถานในเวลานี้เวลานี้หรือตลอดในช่วงหกเดือนนี้แล้วก็ห้ามไปที่ทำงานและเกิดถ้าเกิดมีการลักษณะที่ว่าอาศัยอยู่ด้วยกัน
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
สามีภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนหรือจดทะเบียนอาศัยอยู่ด้วยกันแล้วสามีตบตีทำร้ายก็อาจจะแยกให้สามีออกจากบ้านไป
อืม
นะคะเพราะว่าผู้หญิงไม่จำเป็นต้องออกจากบ้านเพราะไม่ได้เป็นคนกระทำ
ค่ะ
รุนแรงก็ต้องเอาคนที่เป็นปัญหาเนี่ยออกไปแล้วก็ให้คน
ออกไป
ถ้าสมมติสมมติ ภริยาเนี่ยถูกกระทำรุนแรงแต่ดำรงชีพด้วยการที่สามีทำงานแล้วตัวเองเลี้ยงลูกอย่างเงี้ยสามี
ค่ะ
ศาลมีอำนาจสั่งให้สามีจ่ายค่าอุปการะเลี้ยงดูนะคะ
อา
ครับ
ทดแทนความเสียหายที่เกิดขึ้นในระหว่างนั้นได้
ค่ะ
แต่ว่ามันก็มีปัญหาก็คือว่าคดีคุ้มครองสวัสดิภาพเนี่ยค่ะมันมีช่วงระยะเวลาในการคุ้มครองก็แค่หกเดือน
ครับ
ค่ะ
วัตถุประสงค์ก็คือว่าคดีคุ้มครองสวัสดิภาพเนี่ยเรามีความรู้สึกกันว่าครอบครัวเนี่ยมันสำคัญบางครั้งเนี่ยเขาไม่อยากไปดำเนินคดีเช่นไม่อยากไปแจ้งความ
ครับ
ค่ะ
ดำเนินคดีอาญาฐานทำร้ายร่างกายเขาอยากจะให้แบบแบบคุยกันได้ใน
ใช่ครับ
ค่ะ
ครอบครัวเขาก็ต้องการว่าขออยู่เงียบๆอยู่แบบปลอดภัยเขาไม่อยากจะไปเอาเรื่องเอาราว
อา
ครับ
ไปฟ้องเขาหาแรงๆเราก็มาใช้วิธีนี้ในการคุ้มครองสวัสดิภาพแล้วเราก็เอาให้ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยนะคะถ้าเราคุ้มครองอาจจะไปพบนักจิตนะเราไปสอบถามว่ามีปัญหาอะไรอะไรเป็นเหตุที่ทำให้เกิดความรุนแรงบางครั้งมันอาจจะมาจากตัวผู้กล่าวหาคือผู้หญิงก็ได้อาจจะแบบใช้คำพูดด่าทอกดดันอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาเกิดความเครียดอะไรเงี้ยหรือเขาอาจจะมีปัญหาทางด้านการเงินใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ลักษณะที่มีปัญหาทางด้านจิตใจเราก็ให้นักจิตวิทยาเข้าไปบำบัดเยียวยาเพื่อรักษาสถานภาพครอบครัวไว้ในกรณีที่บางอย่างเนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่ว่าถ้าแก้ไขให้ดีแล้วคงความเป็นครอบครัวได้เนี่ยก็คงไว้แต่ถ้ามันเกินกว่าที่จะรักษาความเป็นครอบครัวก็ต้องให้จบแบบดีที่สุดนะ
ครับครับ
ค่ะ
นะคะนะคะ
ค่ะ
เพราะนั้น
นี่ก็จะเป็น ค่ะ
ค่ะนี่ความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยไอ้ที่มันมีอยู่สองส่วนนะคือคดีคุ้มครองสวัสดิภาพมีสองส่วนคดีคุ้มครองสวัสดิภาพที่เกี่ยวกับเรื่องความรุนแรงในครอบครัวกับคุ้มครองสวัสดิภาพเกี่ยวกับเด็กเช่นเด็กที่ถูกทำร้ายร่างกายเด็กที่อยู่ในกับครอบครัวที่ไม่เหมาะสมเช่นเด็กที่พ่อติดยาเสพยาแล้วก็ไม่ทำมาหากินมีลูกนะคะก็ปล่อยให้ลูกไปกระทำความผิดถูก
ค่ะ อืม
จับกุมเด็กก็อยู่ในสภาพครอบครัวที่เด็กเป็นออทิสติกอะไรเงี้ยอยู่กับพ่อที่แบบ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่ดูแลไม่ได้อย่างเงี้ยบางครั้งเนี่ยพอเราไปสืบเสาะเนี่ยศาลเยาวชนเนี่ยจะจะรู้ดีเพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าทำงานกับเด็ก
ค่ะ
มีรายงานสืบเสาะเราพบว่าเด็ก ที่แบบไม่ได้กระทำความผิดแต่เป็นเด็กออทิสติกอยู่ในครอบครัวเนี่ย
อืม
เราก็ คุ้มครองสวัสดิภาพเขาได้โดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยยื่นคำร้องขอหรือชาวบ้านทั่วไปก็ยื่นคำร้องขอคุ้มครองสวัสดิภาพเข้ามาว่าพบเห็นเด็กคนนี้เร่ร่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถูกทำร้ายหรือปล่อยให้ไปอยู่ในที่ที่ไม่ไม่เหมาะสมเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เราก็มาคุ้มครองโดยที่พอมีคำสั่งเราก็ประสานงานกับหน่วยรัฐก็ให้ท่านนายอำเภออย่างของเราเนี่ยมีนะคะต้องชื่นชมท่านนายอำเภอปากท่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปากท่อ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ มณฑลทหารบกที่สิบหกกอรมนที่สิบหกที่ร่วมด้วยช่วยกันในการคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กนะคะโดยการเข้าไปซ่อมแซมบ้านฮะช่วยเหลือในเรื่องเอ่ออาหาร
ค่ะ ค่ะ
ในระหว่างที่เด็กยังยังไม่มีหน่วยงานรัฐที่เข้ามาดูโดยโดยโดยเรียกว่าอย่างอย่างต่อต่อเนื่องยาวนานเราก็ช่วยกันนะคะศาลเยาวชนและครอบครัวมีมูลนิธินะคะที่สงเคราะห์เด็กเราก็ร่วมไปช่วยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้ว่านะคะมีคำอยู่คำหนึ่งที่เป็นกำลังใจของหัวหน้ามากเลยนะคะขออนุญาตก็คือว่าคนดีทำให้คนอื่นดีได้ความเลวนั้นจะทำให้คนดีเป็นคนเลวก็ยากแต่เป็นไปได้ถ้าคนดีเข้มแข็งในความดีจะทำให้คนเลวมาทำให้คนดีเป็นคนเลวยากสำคัญอยู่ที่ความเข้มแข็งของคนดีอันนี้เป็นพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้าและเป็นขวัญกำลังใจสำหรับคนที่พยายามที่จะทำความดีในสังคมที่มีปัญหามากมายหลากหลายค่ะ
ค่ะ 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 นี่ก็จะเป็นหน่วยงานที่ถือได้ว่าให้ความช่วยเหลือแล้วก็ดูแลถึงความปลอดภัยให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน อยากให้ทางด้านของเอ่อสำนักงานยุติธรรมค่ะหัวหน้าฝากช่องทางในการติดต่อค่ะ
ครับก็ก็คือว่าในการยุติความรุนแรงหรือหรือการที่จะแก้ไขปัญหาพวกนี้ก็จะต้องให้ประชาชนช่วยๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่พบเห็นเองหรือว่าผู้ที่ประสบเหตุเองนะครับก็จะต้องนะครับมีการมาแจ้งข้อมูลนะครับซึ่งปัจจุบันก็จะมีหลายช่องทางสามารถที่จะแจ้งที่สถานีตำรวจก็ได้หรือเลขหนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นสายด่วนปัจจุบันก็จะมีสายด่วนคุ้มครองนะครับมีส่วนคุ้มครองก็จะมีหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ซึ่งที่สำ, สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยดูแลอยู่นะครับรวมทั้งสำนักงานยุติธรรมจังหวัดราชบุรีนะครับหมายเลขโทรศัพท์
รถสีชมพู
ศูนย์ สาม สอง สาม สาม สอง หก สี่ เจ็ดนะครับรวมทั้งช่องทางอื่นๆอาจจะมี ไลน์ Official ในเรื่องของ อี เอส เอส Help Me ก็คือจะเป็นศูนย์ที่จะแจ้ง
ค่ะ เรื่องโดยตรง
ช่องทางฉุกเฉินนะครับกรณีเหตุเกิดเหตุพวกนี้นะครับขอความช่วยเหลือได้ครับ
ค่ะแล้วก็มีช่องทางอีกช่องหนึ่งก็คือ ซี ออส ของศาลเยาวชนนะคะ
ครับ
ค่ะ
คลิกเข้าไปใน ซี ออส นะคะมีรูปแบบสำเร็จรูปนะคะขอท่านสามารถดำเนินได้ตัวเองหรือติดต่อที่นิติกรศาลเยาวชนเรามีคนทำเรื่องให้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ นะคะ เรื่องราวแบบดีๆแบบนี้นะคะ ทุกท่านสามารถติดตามได้ในรายการของเรานะคะ อย่างเช่นวันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่สามารถฉุดให้ผู้ที่กำลังอยู่ในห้วงของการถูกทำร้าย ถูกกระทำด้วยความรุนแรงโดยเฉพาะในครอบครัวที่เราเห็นกันเป็นประจำลุกขึ้นมาแล้วก็สามารถต่อสู้เพื่อตัวเองได้
ใช่ค่ะ
นะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะ คุณมาริสาพดุงพจน์ค่ะ ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี และพันตำรวจโทวัชรัตน์เฉลิมสุขสันต์ค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานยุติธรรมจังหวัดราชบุรีที่มาร่วมกับพูดคุยกับพวกเราในช่วงแรกขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าเราจะพาไปเที่ยว